สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูนกแต้วในรายวิชาภาษาไทยทอทหารสองสองหนึ่งศูนย์สองอีกแล้วค่ะ อ่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหัวข้อ คำราชาศัพท์และคำสุภาพซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายในเรื่องของคำสุภาพค่ะ คำสุภาพเราเรียนไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วถูกไหมคะวันนี้เราจะขึ้นในหัวข้อคำสุภาพคุณครูมีวิดีโอให้นักเรียนดูค่ะแล้วนักเรียนลองสังเกตนะคะว่านักเรียนได้อะไรบ้างจากวิดีโอดังต่อไปนี้ค่ะ
เปิดเจอผักดองแดงกับข้าวแกงโสเพณีเพิ่งกินเมื่อเย็นนี้เก็บเข้าที่วางกลับไปมองลงมาด้านล่างกล้วยเปลือกบางใครวางไว้แช่เย็นไว้ทำไมเดี๋ยวช้ำไปอยู่ไม่นานวางกล้วยเดินกลับมาเจออัมพราน้ำปลาหวานถ้าปอกคงจะนานด้วยเกียจคร้านจึงตัดใจถัดมาแค่เพียงนิดผลอุลิศลูกใหญ่ๆแน่นอนปล่อยผ่านไปปอกไม่ไหวเสียเวลาตำปูปลามัทฉะแต่มัทฉะไม่ใช่ชากินแล้วอุจจาราน่าจะมาเยือนอย่างไวอันทะเจียวน้ำมันตัวเรานั้นเจียวเอาไว้จะเอามาอุ่นใหม่ก็คงไม่ดีเหมือนก่อนลองค้นดูอีกทีเจอผัดหมี่ผักรู้นอนพันยาน่าจะงอนถ้ากินก่อนเพราะของนางจะกินปลาใบไม้แต่ในใจก็กลัวก้างเปิดไฟให้สว่างเพื่อแกะก้างก็เหนื่อยไปกุ้งผัดพริกเม็ดเล็กกลุ่มโอเปกยังสนใจไม่รู้ของร้านไหนใส่น้ำมันเยอะเหลือเกินเนี่ยมองอยู่นานไม่รู้จะทานอะไร ที่ง่ายละไวกินคู่พร้อมข้าวได้เลยหันอีกนิดมาเจอ
อ่ะโอเคค่ะ คุณครูขอจบวิดีโอเป็นแบบสั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งในวิดีโอที่ดูนี่นะคะ เป็นวิดีโอที่เราสามารถพบเจอได้ในชีวิตประจำวัน ทราบไหมคะว่าอันนี้คือวิดีโอเกี่ยวกับอะไรเอ่ย วิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอขายสินค้าชนิดหนึ่งที่อยู่ในโซเชียลนะคะ ที่เราสามารถติดตามหรือว่าค้นหาได้ทางช่องทางอินเทอร์เน็ตต่างๆ ซึ่งนักเรียนทราบไหมคะว่าในวิดีโอนี้แฝงไปด้วยความรู้หนึ่งเรื่องคือเรื่องอะไรคะ นั่นก็คือคำศัพท์ที่เกี่ยวกับคำสุภาพในวิชาภาษาไทยค่ะอ่ะเรามาดูกันนะคะ สิ่งที่นักเรียนเห็นอยู่ในภาพนี้นะคะ นั่นก็คือคำศัพท์ที่ปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่า ภาพต่างๆเหล่านี้มีคำสุภาพและคำสามัญว่าอะไรบ้างอ่ะเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ อันดับแรกเลยนั่นก็คือกล้วยนะคะ กล้วยชนิดนี้เรียกว่ากล้วยไข่ ซึ่งคำสามัญเรียกว่ากล้วยไข่ แต่คำสุภาพเราเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่ากล้วยเปลือกบางค่ะ อ่ะ ต่อมาค่ะผลแดงๆนะคะ เปลือกสีเขียวเนื้อข้างในเป็นสีแดงนั่นก็คือคำสามัญที่เรียกว่าแตงโมนะคะ แต่คำสุภาพเราเรียกว่าผล ผลอะไรคะ ผลอุริศนะคะ เราเรียกว่าผลอุริศซึ่งเป็นคำสุภาพนั่นเอง ต่อมาค่ะ ผลมะม่วงถูกไหมคะคำสุภาพเราเรียกว่าอะไรคะ ในเมื่อคำสามัญเรียกว่ามะม่วง แต่คำสุภาพเขาใช้คำว่าอัมพราค่ะนะคะ ในวิดีโอจะจะบอกว่าอัมพรากับน้ำปลาหวานถูกไหมคะ ซึ่งแปลว่าผลมะม่วงนั่นเอง ต่อมาค่ะ ผักชนิดนี้นะคะลักษณะจะเป็นจริงๆแล้วจะมีฟองฟองขาวๆฟองอากาศของมันห่อหุ้มถูกไหมคะ แต่พอเรานำมารับประทานเราจะต้องเอาส่วนนั้นออกคำสามัญเรียกว่าผักกระเฉดนะคะ ผักกระเฉดซึ่งคำสุภาพเราเรียกว่าผักรู้นอนนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะพริกขี้หนูด้านบนค่ะ ด้านนี้ด้านนี้อ่ะพริกขี้หนูด้านบนค่ะพริกขี้หนูหรือว่าเรียกเป็นคำสุภาพว่าพริกเม็ดเล็กนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ของดีเมืองสมุทรปราการอำเภอบางบ่อนั่นก็คือปลาสลิดนั่นเองค่ะ ปลาสลิดเป็นคำสามัญแต่ถ้าเป็นคำสุภาพเราจะเรียกว่าปลาใบไม้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เห็นเป็นน้ำน้ำถูกไหมคะถ้าอย่างนี้ <laughs> เห็นเป็นน้ำน้ำถูกไหมคะ เราเรียกว่าอะไรเอ่ย เราเรียกว่าปลาร้าถูกไหมแต่ว่าคำสุภาพ คำสุภาพเขาเรียกว่าปลามัจฉะมัจฉะไม่ใช่ปลาอ่าในวิดีโอบอกว่ามัจฉะไม่ใช่ปลาแต่มัจฉะนี้แปลว่าปลาร้านั่นเองซึ่งเป็นคำสุภาพค่ะสุดท้ายค่ะสุดท้ายสุดท้ายคืออะไรเอ่ยนี่ตรงนี้ ใส่กะละมังสีขาวๆนั่นก็คือกะปินั่นเอง นะคะกะปิซึ่งเป็นคำสามัญแต่ว่าคำสุภาพนะคะเราเรียกว่าเยื่อเคยนะคะเยื่อเคยอาจจะเป็นลักษณะของวัตถุดิบหรือองค์ประกอบนะคะเลยนำมาตั้งชื่อนี้เคยก็คือกุ้งตัวเล็กๆนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ คำสุภาพค่ะ คำสุภาพคืออะไรนะคะที่เรา ทราบเมื่อสักครู่นี้ต้นคลิปมาบอกว่าเป็นการเลือกใช้คำให้ถูกต้องนะคะให้เหมาะสมตามกาลเทศะและบุคคลคำสุภาพเป็นเป็นส่วนหนึ่งของคำราชาศัพท์เช่นกันนะคะกฎเกณฑ์การใช้คำสุภาพนะคะไม่มีข้อกำหนดตายตัวบางคำใช้เป็นภาษาพูดบางคำใช้เป็นภาษาเขียนนะคะอ่าต่อมาค่ะ แนวทางเรามาดูแนวทางในการใช้คำสุภาพนะคะว่ามีแนวทางอย่างไรบ้างอันดับแรกค่ะนะคะ แนวทางที่หนึ่งคือสามารถเปลี่ยนคำพูดกลางๆเป็นคำสุภาพเช่น คำว่าไม่รู้เราก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าไม่ทราบนั่นเองนะคะ อันดับที่สองค่ะในเรื่องของแนวทางนั่นก็คือการใช้คำว่าครับ กับคำว่าค่ะหรือคำว่าค่ะนะคะลงท้ายประโยคซึ่งจะทำให้ประโยคที่เราพูดออกไปเนี่ยนะคะมีความสุภาพแสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะแสดงถึงความมีกริยามารยาทของผู้พูดเองนะคะว่าผู้ฟังเนี่ยเมื่อฟังในคำพูดหรือประโยคที่มีหางเสียงแล้วนะคะก็จะต้องรู้สึกดีนะคะว่าผู้พูดนั้นเป็นคนอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าครับคำว่าค่ะในการใช้ในหางเสียงนั้นนะคะก็มีความสำคัญและเป็นคำสุภาพชนิดหนึ่งเช่นกันนักเรียนก็ควรที่จะนำการใช้นะคะแนวทางข้อนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันเช่นกันค่ะ สุดท้ายค่ะ ในเรื่องของแนวทางนะคะการใช้คำสุภาพนั่นก็คือในเรื่องของเลี่ยงคำพูดที่ผู้ฟังไม่สบายใจนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อเราเปลี่ยนเป็นคำสุภาพแล้วประโยคที่เราสื่อสารออกไปนะคะก็จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกนะคะประทับใจรู้สึกสบายใจนะคะเมื่อเกิดเรื่อง หรือว่าภาวะกังวลหรือไม่สบายใจอะไรขึ้นมาพอได้รับคำต่างๆที่เป็นคำสุภาพเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกดีขึ้นนะคะตรงนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องเช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะเราลองมาเปลี่ยนคำนะคะสามัญ ให้เป็นคำสุภาพที่มันรู้สึกน่าฟังนะคะมากยิ่งขึ้นกันดีกว่าค่ะ สมมุติว่าคุณครูนะคะสอนอยู่ในห้อง แล้วมีเด็กชายกคนหนึ่งนะคะเด็กชายกนะคะ ปวด นะคะปวดเยี่ยวอ่ะเด็กชายกบอกว่าครูครับผมปวดเยี่ยวขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำหน่อยครับ ถ้าเป็นคุณครูเองนะคะฟัง ก็จะรู้สึกยังไงตายแล้วทำไมเด็กชายกถึงพูดคำว่าเยี่ยวถูกไหมคะมันรู้สึกไม่ไพเราะมันรู้สึกไม่สุภาพเลย เราจะต้องเปลี่ยนนะคะคำที่ขีดเส้นใต้เราจะต้องเปลี่ยนคำว่าเยี่ยว นะคะเราจะเปลี่ยนว่าอะไรดีคะนักเรียนลองทายสิคะ ทายถูกไหมคะ เราจะมาเปลี่ยนประโยคนี้พร้อมๆกันนะคะเพื่อให้เป็นคำที่สุภาพหรือประโยคที่สุภาพนั่นเองว่า คุณครูครับ ผมปวดปัสสาวะ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับนี่คือเป็นการเปลี่ยนคำนะคะจากคำสามัญทั่วไปให้เป็นคำสุภาพเพื่อให้ประโยคมีความสุภาพหรือนะคะถูกต้องนะคะว่าเราควรที่จะพูดประโยคหรือคำต่างๆเหล่านี้ กับผู้ที่เราจะส่งสารน่ะนะคะให้ถูกต้องตาม วัฒนธรรมตามประเพณีอย่างไรนะคะเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความเอ่อเอ็นดูเกิดความเข้าใจว่าเออเด็กชายกนะปวดปวดปวดปัสสาวะเราจะต้องให้เด็กชายอนุญาตให้เด็กชายกเนี่ยไปปัสสาวะแต่ถ้าบอกว่าครูครับปวดเยี่ยวจังเลยนะคะพูดแบบนี้ ครูจะต้องรู้สึกยังไงอ่ะถูกไหมคะบางครั้งเนี่ยคุณครูเจอในห้องเองเนี่ยคุณครูอาจจะบอกว่าอันนี้ลองพูดใหม่สิลองพูดอีกครั้งหนึ่ง นะคะและนักเรียนก็จะสามารถพูดได้นะคะตรงนี้นักเรียนลองนำไปไปคิดซิว่าตัวเองเนี่ยเวลาเราปวดปัสสาวะปวด ถ่ายหนักถ่ายเบาอย่างเงี้ยนักเรียนควรที่จะพูดแบบไหนหรือว่าตัวนักเรียนเองเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยนักเรียนใช้คำว่าอะไรคะ ต่อไปค่ะลองอีกสักข้อหนึ่งนะคะ อ่ะ เด็กหญิงขอค่ะบอกว่าเรากำลังเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันอยู่ทีนี้เด็กหญิงขอบอกว่าครูคะ หนูไม่รู้วิธีทำเลขข้อนี้ค่ะ อ่าเด็กหญิงขอบอกว่าครูคะ หนูไม่รู้วิธีทำเลขข้อนี้ค่ะ เราจะเปลี่ยนประโยคนี้นะคะโดยเปลี่ยนคำว่าไม่รู้ว่าอย่างไรดีคะ นักเรียนทราบไหมเอ่ย อ่ะนะคะเราสามารถเปลี่ยนประโยคนี้นะคะให้เป็นคำสุภาพหรือประโยคที่สุภาพได้คือ คุณครูคะ หนูไม่ทราบว่าเลขข้อนี้ทำอย่างไรค่ะหรือว่าคุณครูคะหนูไม่ทราบวิธีทำเลขข้อนี้ค่ะก็จะทำให้รู้สึกยังไงคะผู้ฟังอาว่าผู้พูดเนี่ยผู้ที่สื่อสารมากับเราเนี่ยมีความสุภาพนะคะมีความอ่อนน้อมเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะต้องทำไมคะบอกวิธีการทำเลขข้อนี้ถูกไหมคะ อ่ะต่อไปค่ะ เราลองมาดูคำสุภาพนะคะต่างๆเหล่านี้กัน อ่ะ ในรูป คำสามัญเรียกว่าผักบุ้งนะคะคำสามัญเรียกว่าผักบุ้งแต่ถ้าคำสุภาพเราเรียกว่าอะไรคะนักเรียน เรียกว่าอะไรเอ่ย เรามาดูพร้อมกันนะคะ ผักบุ้งหรือผักทอดยอดนั่นเองนะคะเราเรียกว่าผักทอดยอดซึ่งเป็นคำสุภาพนะคะ ต่อไปค่ะผักตบ ผักตบเป็นคำสามัญทั่วไปนะคะผักตบก็จะต้องอยู่ในน้ำถูกไหมคะ อ่าถ้าสมมุติว่าเราจะเรียกเป็นคำสุภาพ เราจะใช้คำว่าอะไรเอ่ย ผักสามหาวนั่นเองนะคะผักสามหาวนั่นก็คือผักตบนะคะที่เป็นคำสามัญ ต่อไปค่ะปลาช่อนนะคะปลาช่อนปลาช่อนเป็นคำสามัญ อ่าแต่ว่า คำสุภาพปลาช่อนเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ปลาช่อนหรือที่เรียกว่าปลาหางนั่นเองค่ะปลาหางเป็นคำสุภาพนะคะ ต่อไปค่ะ ขนมจีนนะคะขนมจีนวันนี้อยากกินขนมจีนจังเลยนะคะเป็นคำสามัญแต่ถ้าเราจะเปลี่ยนคำว่าขนมจีนจากคำสามัญเนี่ยเราจะเปลี่ยนได้คือขนม ขนมอะไรคะ ขนมเส้นนั่นเองนะคะขนมเส้นเป็นคำสุภาพที่มาจากคำสามัญที่เรียกว่าขนมจีน สุดท้ายค่ะ กล้วยบวชชีนะคะเป็นคำสามัญ กล้วยบวชชีเป็นคำสามัญเพราะฉะนั้นคำสุภาพเราจะเรียกว่า นารีจำศีลนั่นเองค่ะเคยได้ยินไหมเอ่ยอันนี้คือคำ สุภาพเนาะที่เกี่ยวกับ กล้วยบวชชีที่เป็นคำสามัญนั่นเอง ต่อไปค่ะคุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะเป็นกิจกรรมท้ายบทนะคะ เรามาดูกัน อ่ะ กิจกรรมของคุณครูมีอยู่ว่าให้นักเรียนเนี่ยนะคะอัดคลิปวิดีโอขนาดสั้นเรื่องคำสุภาพนะคะโดยในคลิปนั้นจะต้องประกอบไปด้วยหนึ่งคำสุภาพนะคะเป็นมีคำสุภาพว่าอะไรจากนั้นสองเราจะต้องแปลจากคำสุภาพนั้นนะคะเป็นคำสามัญหรือคำสามัญแปลเป็นคำสุภาพก็ได้นะคะโดยนะคะในองค์ประกอบของวิดีโอจะมีความยาวเพียงแค่หนึ่งนาทีไม่เกินนี้เท่านั้นซึ่งในวิดีโอก็จะต้องมีภาพประกอบด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถใช้สื่อ ต่างๆนะคะที่นักเรียนสามารถเข้าถึงเช่น TikTok อ่านักเรียนสมัยนี้ยุคสมัยนี้ TikTok เข้าถึงนักเรียนทุกทุกคนของคุณครูอยู่แล้วถูกไหมคะอ่าหรือว่าจะเป็นโปรแกรมต่างๆดังต่อไปนี้นะคะนักเรียนสามารถนำมาบูรณาการได้หมดเลยแล้วอัดเป็นคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับคำสุภาพหนึ่งชนิดนะคะตัวอย่างค่ะ เรามาดูตัวอย่างอันนี้คุณครูเป็นดารานะคะโดยมีดารารับเชิญอีกหนึ่งท่านอีกสองท่านนะคะเราลองมาติดตามชมกันว่าตัวอย่างงานในคลิปวิดีโอของคุณครูนี้นะคะเพียงแค่ไม่เกินหนึ่งนาทีคุณครูได้อะไรจากคลิปวิดีโอนี้บ้างอ่ะเรามาดูพร้อมกันค่ะ
Hi น้องฝน
ว่าไงพี่เต้า
ฝน วิลาน่ารักมากเลยอะ
หมายถึงฝนนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
โบของฝนหรือเปล่า
ไม่ใช่ พี่หมายถึงวิลาตัวนี้
นี่ชื่อสลีปไปเอามาจากไหนเนี่ยวิลาเนี่ย
วิลาเนี่ยเป็นคำสุภาพที่แปลว่าแมวส่วนแมวเนี่ยเป็นคำสามัญจ้ะ
อ๋อ อ๋อ วิลาชื่ออะไรนะ ชื่อสลีป
อ่าโอเคค่ะจากวิดีโอนักเรียนได้อะไรบ้างคะองค์ประกอบของวิดีโอคือ หนึ่ง คำสามัญ สอง คำสุภาพถูกไหมคะจากนั้นนักเรียนต้องตอบคุณครูด้วยตอบโจทย์ของคุณครูด้วยว่าคำสามัญในคลิปวิดีโอนั่นก็คือแมวถูกไหมคะและคำสุภาพของคำว่าแมวนั่นก็คือคำว่า วิลานั่นเองค่ะ นะคะซึ่งในส่วนของตรงนี้นะคะในส่วนของตรงนี้ช่องทางต่างๆนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยนะคะส่งชิ้นงานนะคะอาจจะเป็น Google Classroom หรือว่านักเรียนที่ไม่สะดวกในเรื่องของการ ใช้เข้า โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นักเรียนสามมีช่องทางการติดต่อเพียงแค่ช่องทางเดียวนั่นคือ ไลน์ กลุ่มของคุณครูนะคะในเรื่องของห้องเรียนภาษาไทยในกลุ่ม ไลน์ นักเรียนสามารถส่งคลิปวิดีโอได้ทางช่องช่องทางนี้ได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณครูขอฝาก งานหนึ่งชิ้นนะคะให้นักเรียนกลับไปลองบูรณาการลองใช้แอปต่างๆที่นักเรียนใช้ในชีวิตประจำวันลองมาสนุกนะคะกับการเรียนการสอนโดยนำความรู้ต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย นะคะลองมาใช้ดูแล้วนักเรียนจะรู้ว่าการเรียนวิชาภาษาไทยไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิดค่ะสำหรับวันนี้นะคะวิชาเรียนภาษาไทยรหัสททหารสองสองหนึ่งศูนย์สองก็ขอจบนะคะการเรียนการสองชั่วโมงนี้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ